บทอาขยานบทเลือก ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ ธรรมาธรรมสงคราม ของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว การอ่านทำนองเสนาะ อีกความพยาบาทมานะมุ่งจำนงร้าย ก่อเวรบ่รู้วายหรือจะพ้นซึ่งเวรา เชื่อผิดและเห็นผิด สิจนิจจะเสื่อมพา เศร้ามองมีผ่องพางสุกรื่นหรือดีสบาย ละสิ่งอกุศล สิกมลจะพึงหมาย เหมาะยิ่งทั้งหญิงชายสุจริตนไตรทวาร จงมุ่งบำเพ็ญมาตุปิตุปทานการบำรุงบิดามารนรายเสวยสุข ใครทำชนีสายก็จะได้นิราชทุกข์ เนานานสรานสุขและจะได้คระไลสวรรค์ ยศใหญ่จักมาถึงกิติพึงจะตามทัน เป็นนิจจนิรันดร์นรยม จะหันสาง